สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมกะมีวัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งแหน่ครับ ว่าหลังจากที่ผมไปวัดหลวงปู่ศิลาดุๆ นี่นะครับ ผมมีหยังแหน่นะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ บ่ทันเบิด อันนี้ก็เป็นช่วง ตัวนี้ก็เหลืออยู่เท่านี้แหละครับ กำไลหินนะครับ ของหลวงปู่นะครับ นี่ก็อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นกำไลหินของหลวงปู่นะครับ อันนี้ที่ว่ากำไลเหล็กไหลครับ ที่คนหากันอยู่ ตัวนี้ก็เหลืออยู่อันเดียวนี่แหละครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็ยังเหลืออยู่เส้นหนึ่งครับ อันนี้ก็สิเป็นพระนะครับ อันนี้ก็สิเป็นแมงภู่คำครับ อันนี้ก็เป็นท้าวเวสครับ บ่ทันได้แกะออกจากซีลอิหยังดอกครับผม อันนี้ก็สิเป็นวัตถุมงคลอื่นๆ ครับ ก็สิเป็นเหรียญต่างๆ ครับ